สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัด เราจะมาทำอะไรคะดีไซน์
มาซื้อของขวัญเออไม่ใช่ มาซื้อขนมไปกินเลี้ยง
ใช่ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ดีไซน์สอบวันสุดท้ายเนาะ แล้วก็จะมีกินเลี้ยงก่อนปิดเทอมใช่ไหม
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะซื้ออะไรไปกินเลี้ยงดีนะไป โอ้โห นี่ดีไซน์บอกว่าน้องไม่ได้กินกระดูกนานแล้วเอาแบบนี้ลูก ถ้าแบบนั้นมันไม่ค่อยมีเนื้อ
เนี่ย
ใช่ ถ้าแบบนี้
ถูกไหม
แบบนี้มันจะมีเนื้อเยอะอยู่ เอาไปให้น้อง น้องน้องสามตัวที่บ้าน <laughs> หนูแล้วหนูจะเอาไหม อ๋อ เดี๋ยวเอาตรงนู้นด้วยค่ะ แบบนี้ใช่ปะ
อืม
คราวที่แล้วเราเอาแบบนั้นไปแล้วหนูไม่ชอบอะใช่ปะ
ค่ะ
มันแบบนี้แบบนี้
ไหนแบบไหน
เอาไหม แล้วก็ข้าวไปด้วย ข้าวสองถุง ใช่ กระดูกอีกสามสิบไงลูก นี่ หมูมันหนึ่งร้อย ข้าวยี่สิบ กระดูกให้น้องอีกสามสิบเป็นร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
มา โอ้ยแม่ถือ
โอ้ย
โอเค ไปต่อ ซื้ออะไรต่อ ขนม ไปกินเลี้ยงพรุ่งนี้ นี่ดีไซน์เขาเล็งเป็นขนมปังไว้นะคะ ทุกคนจะไปกินเลี้ยงวันพรุ่งนี้
ตอนนี้เหรอ
เอาไหมล่ะ นี่ไงโดนัทที่หนูบอก เพราะว่ามีเพื่อนๆเอาเป็นของคาวมาแล้วไงใช่ปะ ยำเพื่อนเอาอะไรมาบ้างนะ
ยำ
จักรจันทร์เอายำมาแล้วใครอะไรมาอีก
ลูกชิ้นมั้งแล้วก็อะไรไม่รู้
ลูกชิ้นทอดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แหนมเมืองอ่ะ
อ๋อแหนมเนือง แหนมเนืองหรือแหนมคุก แหนมคุกหรือเปล่าแม่เห็นในไลน์กลุ่มอาจจะเป็นแหนมคุก แล้วก็พวกส้มตำอะไรอย่างงี้เนาะ ดีไซน์ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวดีไซน์จะเป็นของหวานไปนะทุกคนก็คือเป็นโดนัทใช่
เอาแบบนี้เหรอ
ก็แล้วแต่หนูก็ค้าๆไปเลยก็ได้ลูกจะแบบไหนบ้าง เนี่ย อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ลูก เนี่ยก็ได้นะ ค้าๆไป อ่าเลือกก่อน นี่ดีไซน์บอกว่าเอาโดนัทหมดเลยดีกว่า
มันจะได้เหมือนกัน
อะไรนะ
มันจะได้เหมือนกัน
อ๋อ มันจะได้เหมือนกัน จะได้ไม่ต้องแบบมาแย่งกันใช่ไหมว่าใครจะเอาอันไหนใช่ไหม ได้แล้ว ว้าว ทั้งหมดกี่กล่องเนี่ย ดูดิ
แต่
ไหนดูดิ โอ้โห นี่นะทุกคนทั้งหมดแปดกล่อง ครบคนเลยใช่ไหมไปโอเค ซื้อต่อ เต็มมือแล้วนะตอนเนี้ย อะไรนะ
นะ
ไม่รู้หนูไหนหนูกินแบบไหนอ่ะ อ๋อแบบนู้นอันนึงเหรอ แล้วก็แบบนี้อ่ะแม่ไม่กิน
เอา
เอาเลยค่ะอันละสิบบาทเท่ากันหมดเลยเหรอ
ใช่
กรึบกรึบนี่คือแบบว่าคุ้มมากอ่ะกรึบกรึบอ่ะ <laughs> สำหรับใครที่ชอบกินกรึบกรึบอ่ะเนาะ กรึบกรึบทั้งไม้อ่ะทุกคน ว้าว ดีไซน์ซื้ออะไรคะ
คือในฟอง
เฮ้อนี่ น่ารักอ่ะ นี่ดีไซน์ไม่ว่าเนี้ยน่ารัก
อุ๊ยมันจะตก
เอ้ยไม่ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่เห็นอ๋อนี่เออนี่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  เนี่ยน่ารักดีไซน์ <laughs> เหมือนเพนอะ
มันแบบว่ามันฝืดเกิน
เหรอ อ๋อ ไม่งั้นก็อันนี้น่ารัก เออ เล็บเล็กๆอะไซส์หนูพอดีเลยอะ อันนี้ก็สวยนะ ว้าว
อันนี้ที่หนูชอบอยู่นี่
เหรอ
เดี๋ยวเลือกอีกทีหนึ่ง
ไหนดูหน่อย เนี่ยเหรอที่หนูชอบ เนี่ยเหรอ
อันนี้ด้วยใช่
ใช่ใช่อันนี้ก็น่ารัก สีดำก็สวยดีนะ นกฮูก เฮ้ย อันนี้ อันนี้มันจะเกะกะไปไหมอะแต่น่ารักมากเลยดีไซน์คาปิบาร่า
สวยเยอะพี่
<laughs> ดีไซน์คาปิบาร่าน่ารัก <laughs> อันนี้น่ารัก
อันเนี้ยหนูชอบอันเนี้ย
ฮะ
อันนี้ก็สวย
อืมอะไรเท่าไหร่อ่ะ
แปดสิบหรือเปล่า
อ๋อ จ่ายเองใช่ไหมอ่ะ อ่า มันไม่เกี่ยวกับนี่เนี่ยจ่ายเองสิ แม่เชียร์นี้ คาปิบาร่า เชียร์คาปิบาร่าหนึ่งอัน เลือกได้แล้วเหรอ ไหนขอดูหน่อยลายไหน
นี่
อ๋อ นี่ เพราะว่าอยากได้สีชมพูใช่ไหม
ใช่
ดีไซน์บอกว่าจะเอาไปไว้ใส่เวลาแพ็คการ์ดอะ แต่ตั้งทั้งทั้งหมดเท่าไหร่ ได้แล้ว นี่ซื้อตะไบมาด้วยใช่ไหม
ใช่
ว้าว โอเคปะดูของเรา <laughs> ช่วยกันถือของ
หรอ
โอ้ได้ของครบแล้ว นี่ อันนี้คือขนมกินเย็นนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะทุกคน หวังว่าน้ำตาลจะไม่ละลายเนาะ โดนัทไปกินเลี้ยงนะ อันนี้มะม่วงผักกับข้าวแม่กุ้ง อันนี้กับข้าวเย็นนี้ แล้วก็กระดูกให้น้องหมา
อันนี้คือ
นี่
signature ของดีไซน์
ใช่ ไหนดูดิ ดูอีกรอบหนึ่ง
เล็บปลอม
นี่ สวยมาก สีสวย แล้วก็มีตะไบแบบนี้ด้วยเนาะ
แล้วก็มีกาว
มีกาวด้วย โอเค ไปกลับบ้านกัน บ๊ายบาย